อันนี้อันนี้ผมผมไม่กล้าพูดเลย
เออ
นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฮะก็เอาไว้สักการะบูชา
ค่ะ
ครับ
และที่ดีที่สุดคือเอา
อืม
อืม
ไว้ตั้งตรงไม่งั้นอาจจะอันตรายได้
ค่ะ
อ้าวคุณผู้ชมครับขยับไปดูที่ศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรี ภาพที่มันช็อกช็อกต่อหน้าเมียคืออยู่ๆจอดแวะซื้อข้าวเช้าด้วยกัน มีชายปริศนาเดินเข้ามาข้างหลังสามีแล้วเอาปืนยิงเข้าใส่หัวเสียชีวิตกลางตลาดนะฮะคุณผู้ชมครับนี่คือตรงจุดเกิดเหตุก็คือบริเวณตลาดด้านหลัง
วันนี้เราจัดเต็มของอร่อยเพียบเลยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวแยมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะหมดเวลาแล้วด้วยสวัสดีค่ะ
โอ้โหเห็นแล้วท้องร้องเลยขอบคุณนะครับน้องแยมมาปิยานะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะไปดูที่กระบี่มีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยกำลังขับรถไล่ล่ารถคันข้างหน้า แต่คันข้างหน้าสภาพเนี่ยไปต่อแทบไม่ไหวแต่ยังยังฝืนไปนะคะ คือคาดการณ์ว่าล้อเนี่ยยางมันน่าจะแตกแล้วทำให้ตัวกระทะล้อเนี่ยมันเสียดสีไปกับพื้นถนน พอรถคันข้างหน้าขับหนีไปประกายไฟมันแลบขึ้นมาเต็มพื้นถนนเลยค่ะ
ผบตรเนี่ยซึ่งท่านก็รับทราบดีและท่านก็ลงไปสะสางเรื่องนี้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องของลูกตำรวจเนี่ยโอ้โหมีข้อเรียกร้องจริงๆนะฮะว่า
ครับ อืม
นอกจากพ่อแม่ผู้ปกครองที่ต้องรับผิดชอบเยาวชนใช่ไหมฮะถ้าใครเป็นลูกตำรวจแล้ว
ครับ
อืม
ก่อเหตุแบบนี้
อืม
ยิ่งควรต้องรับโทษหนักกว่า
อืม
อืมอ้าวคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ยังเป็นคำถามแล้วก็รอคำตอบรอดูว่าหลังจากนี้ใครจะงัดหลักฐานมาสู้กันอีกแต่ช่วงนี้พักแป๊บเดียวแล้วช่วงหน้าที่นครศรีธรรมราชปรากฏว่ามือปืนฮะ มือปืนบุกเข้ามาแล้วจ่อยิงถล่มใส่ยันนาบอนมือขวากำนันดังเสียชีวิตคารถแป๊บเดียวเดี๋ยวมาตามช่วงหน้าฮะนี่นอนเสียชีวิตอยู่แบบนี้เลยพักพักแป๊บเดียวครับ
Redmi Note thirteen Series โดดเด่นในทุกช็อต
อมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์ศึกแชมป์มวยไทยเกียรติเพชร สัปดาห์นี้จัดหนักกับแคมเบอรูนสิทธิ์ลมหนาวปะทะพายพยัคฆ์สอพับพานาลาย เดชภูผาโชติบางแสนปะทะปานดำสวนน้ำทานคีรี พยัคฆ์มังกร จอมโหด ออโต้มวยไทยปะทะดำเดือดตีเจริญเมือง แล้วมันกับมวยคู่เอก ศิลาเพชร พี โอ เค พี วี ซี ปะทะอินซีขาว เจ พาวเวอร์ลูปเชียงใหม่ สดจากสนามมวยเวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิ วันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคมนี้ เวลา สิบหกนาฬิกาทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ สนับสนุนโดย
Amarin Tiwi.
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่ง เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สนับสนุนโดย ยาดมตราถ้วยทอง กลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจ จากบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัด ยาน้ำแก้ร้อนในเขาคุยจากเว่ยอันโอสถ แก้ไข้ตัวร้อนผลิตจากสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้
มีคนถูกยิงตายในระหว่างที่ไปร่วมงานศพของแม่เพื่อนนะคะ เข้าไปที่งานเสร็จแล้วเดินออกมาที่รถอยู่ๆถูกมือปืนตามมายิง จนกระทั่งเสียชีวิตใกล้กับรถของตัวเองทีนี้ตำรวจไปตรวจสอบแล้วผู้ตายเนี่ยเคยมีประวัติเป็นถึงอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่ขออภัยอดีตผู้ช่วยกำนันและลาออกมามารับงานเกี่ยวกับการประมูลก่อสร้าง
ครับ
เพราะฉะนั้นปมสาเหตุตอนนี้ยังไม่สามารถชี้ชัดได้นะคะว่าการสังหารคางานศพเนี่ยมาจากเรื่อง